แกะรอยนะคะเกี่ยวกับ สี่สิบ หัวข้อสำคัญนะคะของ Doctor Joe Dispenza ใน อี พี ที่สี่นะคะ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ท่านใดที่มาฟังตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม บ้างนะคะ กดหนึ่งมาให้ Mentology ด้วยเนาะ เอาเป็นว่านะคะ เราต่อเนื่องนะคะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญในยุคพลังงานใหม่ที่เราเนี่ยได้ยินเรื่องกฎแรงดึงดูดมานับไม่ถ้วนนะคะ สิบ ปีให้หลังที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวของกระแสกฎแรงดูดนะคะ เป็นเรื่องเครื่องมือของเราทุกๆคน ดังนั้นอย่าสละสิทธิ์อีกนะคะ นี่คือสิทธิของคุณที่จะเอาไว้ใช้ เพราะถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ โดนนะคะ กระบวนการนี้นะคะ เกิดในเรื่องราวผลลัพธ์กับคุณอยู่ดี นั่นหมายความว่าใช้ไม่ใช้ก็ใช้อยู่ดี เข้าใจไหมคะ ดังนั้นใช้อย่างตั้งใจ ใช้อย่างตั้งใจ เมื่อคุณใช้อย่างตั้งใจ คุณจะได้รับผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณไม่จงใจในการที่จะใช้สิทธิ์นะคะ คุณก็ไม่แตกต่างนอนหลับทับสิทธิ์ หรือไม่รู้สิทธิ์ ไม่รู้สิทธิ์ก็นะเสียสิทธิ์ แล้วคุณจะมาร้องนะคะ เรียกร้องสิทธิ์จากใครเล่า เพราะนี่มันคือชีวิตของคุณเองนะคะ ในเมื่อตัวคุณเองยังไม่รักษาสิทธิ์ของความเป็นพื้นฐาน การใช้ชีวิตระดับพลังงานของคุณ ไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะ ยุคนี้สมัยเนี้ยเป็นยุคที่ใครๆก็ใช้พลังงานใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ใช้พลังงานใช้ดีและบอกต่อ และนี่คือความเป็นสัจธรรมที่เล่าต่อกันฟังอย่างบริสุทธิ์ใจนะฮะ อ่ะ บางคนนะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแรงดูดพลังจักรวาลทำเป็นคอร์ส นั่นก็เป็นเรื่องราวของหน้าที่ของการที่นะคะทำมาหากินก็ไม่แปลกนะ โอเคไหม ดังนั้นน่ะมีช่องทางของการที่จะให้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานฟรีๆแบบอาสาสมัครนะคะ หรือนะคะแบบในเรื่องราวของการที่ปรารถนาที่จะทำตรงนี้ด้วยจิตอาสาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของจิตอาสาในการที่จะนำในเรื่องราวข้อมูลชั้นสุดยอดนะคะ นำในเรื่องราวคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการใช้ทั้งจิตวิญญาณ ใช้ทั้งด้านพลังงานนะคะ และมีงานวิจัย มีนะคะหลักฐานเยอะแยะมากมายก็คือ Doctor Joe Dispenza นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จัก Doctor Joe Dispenza และผลงาน นะคะเกี่ยวกับหนังสือ You Are Possible นะคะซึ่งสร้างนะคะปรากฏการณ์วงการของการใช้ชีวิตและวงการทางการแพทย์และวงการของผู้ป่วยนะคะที่หันเหในเรื่องราวทางเลือกของการเยียวยาได้อย่างนะคะทั่วโลกเลยเข้าใจไหมคะอ่ะมาในเรื่องราวของวันนี้ อี พี ที่สี่ หัวข้อยาวมากนะคะ อี พี นี้แล้ว Mentology ก็นะคะซอยย่อยนะคะอธิบายกับพวกเราเนี่ยนะคะ เป็นตัวอักษรไว้ให้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสามารถหาอ่านได้นะคะสำหรับผู้ที่ติดตามช่องทาง True ไอ ดี และผู้ที่ติดตามช่องทาง YouTube นะคะแต่ในส่วนของการไอ e-book tourist เนี่ยนะคะใส่ไม่ทันแล้วนะคะเพราะตอนนี้ตัวตัวในหัวข้อมันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เฟสในเรื่องในเรื่องของการที่จะนำในเรื่องราวของการเพิ่มเติมมันค่อนข้างยากเอาเป็นว่านะคะ อี พี เนี้ยมันมีการนะคะแตกย่อยออกมาอยู่ที่สองประเด็นใหญ่ๆนะคะประเด็นแรกนะคะเรามาดูหัวข้อกันก่อนนะคะ อี พี สี่ นะคะท่านใช้คำว่าวิธีคิดที่ดีที่สุดนะคะในการทำนายอนาคตของคุณเองนั่นก็คือสร้างมันขึ้นมาเลยนะคะสร้างมันขึ้นมาจากสิ่งที่ไม่รู้นะคะไม่ได้สร้างจากสิ่งที่รู้นะคะแต่เมื่อคุณรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่คุณไม่รู้จักนั่นคือสิ่งนะคะที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นเวทมนต์นะให้เป็นรางวัลและเป็นของขวัญสำหรับคุณดังนั้นเนี่ยที่เรียกว่าความฟลุกที่เรียกว่าความบังเอิญอย่างเหลือเชื่อมันก็มาจากการที่คุณเปลี่ยนช่องหรือทำบางสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะนี่เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นตรรกะก็ว่าได้นะคะแต่เป็นเรื่องราวของการที่ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนว่าคุณจะทำเรื่องเดิมๆและให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ๆนึกออกไหมคะถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรคุณทำอะไรที่เดิมๆคุณจะได้รับผลลัพธ์เดิมๆนะคะและก็ไม่แน่ว่าสิ่งที่คุณทำเดิมๆนะคะถ้าคุณไม่เพิ่มเติมในเรื่องราวของพลังงานความรู้สึกความรักนะคะในสิ่งที่คุณทำผลงานที่คุณเคยทำแบบเดิมๆมันจะได้ผลลัพธ์เดิมหรือไม่นะคะในความที่ประสบการณ์ของชีวิตมันทอยจี้นะอะไรก็ตามที่คุณเคยทำอยู่นะคะและคุณยังทำโดยที่ใช้พลังงานเดิมๆด้วยกาลเวลาและนะคะในเรื่องราวของเทคโนโลยีและโลกเปลี่ยนแปลงไปผลลัพธ์ในเรื่องราวที่ทำเดิมๆกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ผลเขาเรียกว่าการลงมือทำเดิมๆกับนะคะเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองหรือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิมค่ะไม่เหมือนเดิมนะคะไม่เชื่อคุณสังเกตชีวิตคุณดูนะคะไม่งั้นพวกเราจะไม่มาปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะจากโลกออฟไลน์มาเป็นออนไลน์หรอคะเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะเป็นเรื่องราวของการ นั่งใช้ชีวิตนะคะเหมือนยุคสมัยถ้ำสมัยหินมันก็ไม่ได้แล้วนึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่เราต้องนะคะเอามาผนวกและก็ทำความเข้าใจและหัวข้อตรงนี้นะคะมันทอจะตีออกมาเป็นสอง สองเป็นสองกลุ่มนะคะความหมายใหญ่ๆนั่นก็คือว่าการที่คุณจะมีอนาคตนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการและคุณจะรู้ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับนะคะในเรื่องราวของการที่คุณนะคะจะลงมือสร้างในสิ่งที่นะคะคุณไม่เคยสร้างหรือไม่นั่นหมายความว่าคุณยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะการลงมือทำในเรื่องราวกระบวนการลงมือทำคำว่ากระบวนการลงมือทำ Mentology ขอขยายตรงนี้นิดหนึ่งนะคะขอขยายตรงนี้ให้พวกเรานิดหนึ่งนะคะว่าการลงมือทำไม่ได้หมายความว่าคุณเอาร่างกายกายภาพไปนะคะจัดการออกแรงนะคะและปฏิบัติการเท่านั้นนะคะแต่การลงมือทำในที่นี้หมายถึงกระบวนการตั้งแต่ความคิดค่ะ ตั้งแต่คุณมีแผนแม่บทกับสิ่งที่คุณจะทำสิ่งใหม่ๆว่าคุณมีความคิดและมีความเชื่อและมีความรู้สึกกับสิ่งที่คุณจะทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างไรนั่นก็คือเป็น master plan และแผนแม่บททั้งหมดเลยและถ้าเกิดคุณจะลงมือทำสิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นอนาคตในเรื่องราวที่คุณปรารถนาและต้องการนะมันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณจะต้องนะคะมีในเรื่องราวของการวางแผนนะคะวางแผนว่านะคะจะรับมือกับสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำได้อย่างไรเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องราวของการคาดคะเนในเรื่องราวของการที่คุณจะนะคะนำประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเพราะนะคะธุรกิจกิจการบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องราวของการที่จะพอที่จะคาดเดาได้แต่สำหรับกฎจักรวาลเราเคยบอกกันแล้วนะคะเราเคยบอกกันแล้วนะคะว่าถ้าเราใช้ในเรื่องกฎจักรวาลเราจะไม่ใช้นะคะสนามพลังงานนิวตันนะคะสนามพลังงานนิวตันจะเป็นเรื่องราวของการที่มีนะคะตรรกะเหตุผลนะคะนี่คือเป็นส่วนส่วนสมองเขาชอบนะและจะมีในเรื่องราวเวลาบวกระยะทางก็จะไหมคะจะมีกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะเป็นรูปทรงที่มันมีตัวแปรชัดเจนนะคะแต่การใช้กฎแรงดูดดึงดูดเนี่ยมันยอดเยี่ยมกว่านะคะที่จะมีนะคะ ความก็เรียกว่าผลลัพธ์ในรูปแบบเดิมๆที่มันคาดการได้นะคะแต่มันจะเป็นเรื่องราวของอยู่ในสนามนะคะพลังงานควอนตัมนะซึ่งสนามพลังงานความควอนตัมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถจะกำหนดได้เลยนะคะว่าถ้านะคะพลังงานสั่นสะเทือนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะผลลัพธ์ของการสั่นสะเทือนนั้นน่ะนะคะมันจะออกมาเป็นแบบไหนจนมันมีมูลค่าจำนวนเท่าไหร่อันนี้คือนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถที่จะนะคะชี้ชัดในส่วนของตรงนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะใช้นะคะในเรื่องราวของพลังงานของตัวคุณเองจากความคิดจากความรู้สึกของคุณนะคะที่มันชัดเจนและโฟกัสเนี่ยนะคะเมื่อมีการชัดเจนและโฟกัสนะคะในสิ่งที่ปรารถนานั้นๆน่ะเกินสิบเจ็ดวินาทีขึ้นไปนำในเรื่องศาสตร์ของนะคะอับราฮัมฮิกส์มาด้วยเนี่ยนะคะมันก็ยิ่งจะทำให้คุณน่ะได้นะคะเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนนะคะเป็นแรงนะคะผลักดันเป็นแรงสนับสนุนคุณจำนวนมากกว่า สองพัน ชั่วโมงอีกนะคะดังนั้นวันนี้ก็บอกว่าศาสตร์ระดับโลกนะคะศาสตร์ระดับโลกเอามาให้คุณคุณนะคะโดยผ่านในเรื่องราวของช่องทางแนวความคิดนะคะตัวที่ตกผลึกนะคะวิธีการที่จะทำให้กฎแรงดูดของคุณประสบความสำเร็จของ Dr.Joe Dispenza โอเคไหมส่วนนะคะในปัจจัยที่สอง ของหัวข้อนี้ปัจจัยที่สองของหัวข้อของหัวข้อนี้นะคะอะไรก็ตามเนี่ยที่คุณกำลังทำสิ่งใหม่ๆในปัจจุบันขณะนะคะคุณไม่เคยทำในสิ่งที่อ่าอ่าก่อนหน้านี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณอาจจะมีบางส่วนนะคะที่มีความรู้สึกไม่สบายใจไม่ต้องไปกังวลเยอะนะคะแล้วเพราะนั่นแหละเมื่อผลลัพธ์มันออกนะคะ Dr.Joe บอกว่านั่นแหละคุณกำลังใช้เวทมนต์ให้มันเกิดปรากฏในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนและจงภาคภูมิใจกับมันนะคะจงภาคภูมิใจกับมันก็เหมือนกับที่ดร Dr.Joe Dispenza นะคะนำในตัวเองนะคะนำตัวเองเนี่ย มีข้อมูลนะคะเพียงเบื้องต้นจากนะคะในเรื่องราวงานวิจัยของนะคะ placebo effect เข้าใจไหมคะแล้วบังเอิญหรือเรื่องราวที่เป็นภารกิจหน้าที่ของ Dr.Joe ก็อาจจะเป็นไปได้นะเกิดอุบัติเหตุในเรื่องราวนะคะกระดูกสันหลังของตัว Dr.Joe นะคะในส่วนของตรงที่ ไปออกกำลังกายไตรกีฬานะคะในในประวัติของเขาเนี่ยนะคะเกิดในเรื่องราวนะคะที่เกิดแตกหัก เขาปฏิเสธในการที่จะไม่เข้าไปนะคะรักษาในรูปแบบที่โรงพยาบาลนัดให้ไปผ่าตัดและก็ดามเหล็กเข้าใจไหมคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยมีข้อมูลหรือเคยศึกษาเรื่อง uh, placebo effect มานะคะก็นำในเรื่องตัวเองเข้าสู่สภาวะการเยียวยาสุขภาพตัวเองและกระดูกก็เกิดการเชื่อมต่อจนทุกวันนี้และยังมีชีวิตอยู่เข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ฟื้นฟูสุขภาพมาจนเป็นปกติและได้ข้อมูลนะคะที่มากมายจากการที่เอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันในสนามพลังงานและการใช้สมาธิในระดับนะคะเขาเรียกว่าใช้ในระดับของอัลฟานะคะจนเป็นเรื่องราวนะคะมหากรรมเขาเรียกมหากรรมเหรอเพราะมันเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อโลกนะคะอันนี้เนี่ย ตีแผ่กระจายในเรื่องราวของงานวิจัยและตีแผ่ในเรื่องราวหนังสือและยังออกสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายนี่คือสิ่งที่นะคะมันเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้นะคะที่เป็นยุคนะคะยุคทองของการที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตแท้ๆจริงๆของเราในระดับกายภาพนะคะฟิสิกส์ชีวเคมีทั้งหมดแล้วก็นะคะนำในเรื่องราวของการที่ลุกขึ้นมาเสมือนปฏิบัติธรรมขณะใช้ชีวิตอันรุ่งโรจน์และก็อันที่อยู่ในความทันสมัยเข้าใจไหมคะมันเป็นอะไรที่นะคะแบบสวยสดงดงามมากดังนั้นเมนทอโลจีจึงหยิบยกนะคะขอบคุณในเรื่องบทความทุกๆบทความของDoctor Joe Dispenzaที่สร้างไว้กับโลกใบนี้นะคะก็นำในเรื่องราวแต่ละหัวข้อมานะคะอธิบายซอยย่อยนะคะให้ให้พวกเราที่สนใจในเรื่องราวของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะหรือพลังจักรวาลเอามาใช้กับชีวิตนะคะเพราะนี่คือเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมทุกคนถ้าได้องค์ความรู้ไปคุณก็สามารถใช้นำไปนะคะสร้างชีวิตของตัวคุณเองในแบบที่ตัวตัวคุณเองต้องการโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเข้าใจไหมคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยการใช้พลังที่อยู่ในตัวคุณผนวกกับพลังที่ส่งเสริมคุณไม่ว่าจะพลังจากนะคะแหล่งกำเนิดของชีวิตของคุณเองและแหล่งกำเนิดของชีวิตของคุณเองก็เป็นแหล่งกำเนิดเดียวกันกับนะคะเราทุกๆคนนะคะแปดสิบกว่าล้านคนทั่วโลกนะคะดังนั้นเรามีนะคะแหล่งพลังงานที่สนับสนุนเรายิ่งใหญ่อยู่แล้วเพียงแต่เข้าใจในกระบวนการและนำไปนะคะปฏิบัติได้ด้วยตัวของแต่ละคนเองผลลัพธ์ก็จะเกิดเป็นรางวัลให้ทุกๆคนอย่างแน่นอนและชัดเจนมีนะคะใครที่นำไปใช้แล้วก็ได้นะคะในหัวข้อไหนที่ถนัดและนำไปใช้เกิดผลลัพธ์ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอก Mentology ด้วยนะคะทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น True ไอ ดี และ YouTube นะคะและก็เพจ eBook to Read ด้วยทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ